สายเอนดูโรต้องไม่พลาด รถโคตรใหม่เลย จดทะเบียนมา 3 เดือนเท่านั้น วันนี้พามาชม เจ้าของรหัส T7 นะครับ Tenere 700 นี่ คันแม่งใหญ่ดีทีเดียวเชียวนะ คันนี้ จดทะเบียนปี 2023 เดือนธันวาคม นับอายุงานปัจจุบันแล้วก็ 3 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะ บอกเลยว่า ของแต่งมีแต่งด้วย ไม่ใช่รถเปล่าอย่างเดียวนะ โอ้โห รถโคตรใหม่ ใหม่จริงๆนะ Tenere 700 มาดูหน้าตามันก่อนนะ ดูตา นี่มันตาอะไรวะเขาเรียกพวกแมลงอะพวกตาแมงมุมป่ะวะ คล้ายๆแมงมุมนะ แล้วก็มี crash bar ชุดใหญ่เลย crash bar ลงไปถึง โอ้โห ชุดใหญ่ นี่ประกบ2ชุดเลยข้างๆ ชุดใหญ่1อันลงไปถึงข้างล่างอีก1อัน กาดหม้อน้ำก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ โช้คแม่งโช้คหน้าโคตรสูงอ่ะ บอกเลยตัวนี้ ยาง ดอกเต็มเต็ม ล้อน้ำเงินแหมล้อตามสีรถ จานดิสโอ้โหแทบไม่สึกอุ้ยเรียบเลย เรียบเลยดีกว่า เขาให้ของดีมา ให้ Brembo มาเลยนะครับ Brembo ทั้งหน้าทั้งหลังนะ เนี่ยไล่ไปดู ร่องรอยนิดเดียวข่วนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับโอ้โหเนียนกิ๊บกิ๊บ บอกเลยว่า อุบัติเหตุหนักไม่ต้องคุยนี่ของแต่งนี่ crash bar ก็เป็นชุดกันเครื่อง อันนี้กันล้ม อันนี้กันเครื่องอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็การ์ดของ HSRC นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งกันข้างในนะ กันหนูเข้าไปทำรังหรือเปล่า กันข้างในนะครับ แล้วก็มีตัวอุดเฟรมนะแล้วก็มีการ์ดตัวนี้นะครับ เอาไว้กัน กระทุ้งนะท่อเป็นท่อ slip-on แน่ slip-on เราบอกเลยว่างานไทย แต่ส่วนตัวนี้ เป็นปลายท่อมือสองนะครับ ญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวให้กล้องมานี่ก่อน ไม่ใช่คันนี้เอาไปล้มนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะบอกก่อน เป็นท่อมือสองสั่งจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนนี่ ใครไม่พอใจก็อยากมีเหลืองก็มา มีเหลืองก็ได้ นี่ท่อเดิม ไร้รอยต่อสวยๆงามๆไม่มีรอย ก็ของเดิมคันนี้มีทุกอย่าง มีท่อ อ่ะวางขออนุญาตวางไว้นี่เลย มีท่อ มีท้ายนะครับ มีให้ เพราะว่ารู้สึกจะท่อกับท้ายนี่แหละ ท้ายตัวนี้เป็นท้ายสั้น ท้ายสั้น งานดีเลย นะ เนียนปิ๊บๆใส่ไฟเลี้ยวเดิมได้ อย่างหน้าหลังเหมือนกันนะครับ ดอกเต็มๆ นี่ Pirelli นะ โซ่สเตอร์ล้างขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าช่วงล่างแม่งนุ่มมากนะล้อที่ลวดสวยๆงามๆเลยล้อน้ำเงิน แหะเป็นไง รอยนี่ก็มีเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับนี่มีการลื่นข้างถังด้วยอ่ะแล้วก็มีการ ก็ดูเต็มนะ ดูเต็มระบบเลยนะเนี่ย เป็นไง โอ้บอกเลยว่าสวยงามมีการ์ด แล้วก็มีมือเบรกมือคลัตช์นะครับเป็นตัวปรับระดับได้ นะยืดได้หดได้พับได้แล้วก็ตัวจับโทรศัพท์ของโมเตอร์วูฟนะครับ นี่ก็กันรอยหัวเข็มขัดนะ ไม่รู้จะมีเข็มขัดไหมเนี่ย สูงขนาดนี้อ่ะ กุญแจ อะไรนะกุญแจมีครบไหม ครบหมดเลยบุ๊กครบหมดเลย ทั้งกุญแจทั้งบุ๊กครบหมดเลยนะครับแต่ว่านี่เอามาโชว์แค่นี้พออ่ะมาดูเลขไมล์กันดีกว่า ใครกอเราไม่กอนะครับนี่
ไอ้ยะ
ไหนขอกดก่อนไม่กดตรงไหนวะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดไปเรื่อย 4,148 กิโลนะครับผม แท้แน่นอนนะสภาพ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเอาไปท้ายคลิปเลยแล้วกันนะ บอกเลยว่าสภาพ ดีมากๆแล้วก็ใหม่มากๆเลยแล้วมาพร้อมของแต่งเป็นของแต่งหลายตังค์อะก็เป็นหมื่นๆอ่ะแน่นอนอยู่แล้วมี crash bar มีอะไรครบอ่ะ ประมาณนี้นะครับส่วนความสูงผมจะบอกก่อน ผมสูง 170 เคยขึ้นไปคล่อมแล้ว ขี่ได้ต้องใช้คำว่าขี่ได้แต่ว่าก็จะเขย่งแบบนี้ อย่างนี้ ข้างติดข้างหนึ่งนะอันนี้ขออนุญาตไม่คล่อมแล้วกันเพราะว่ามันตั้ง stand แบบนี้อยู่นะครับ ก็ขี่ได้ 175กำลังดี นะ 175นี่กำลังดีเลยคิดว่าน่าจะง่ายกว่าผมเยอะเลยโอเคเดี๋ยวอ๋อไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ ก็อันนี้เดี๋ยวพูดแบบปากเปล่าอ๋อมันมี select mode ตรงนี้ได้ตัวปรับธรรมดานะครับ แล้วก็ อะไรอีก อ๋อมันมีออฟโรดนี่ เอาโอเคนี่ครับ เพิ่งเห็นไม่ได้ทำการบ้านเนี่ยอย่างนี้แหละ อ่ะ มันมีกดค้างเนี่ยปิด ABS เป็นโหมดออฟโรดนะครับก็คือจะไม่มีการ ระบบคอมมันจะไม่ช่วยแล้วมันก็จะเป็นเบรกแบบเพียวๆเลยนะนี่ก็คือออฟโรดเลยพร้อมลุยนะครับ โอเคประมาณนี้กดทีเดียวก็ปลดออกแล้วก็นี่ก็คือกดธรรมดาทั่วไป นะไม่มีอะไรอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันทีหลังท้ายคลิปมาดูราคา ใหม่ขนาดนี้ ของเดิมที่เหลืออยู่ในกล่องนะ Tenere 700ใหม่ขนาดนี้นะครับบอกเลยว่า จดทะเบียนมาได้แค่3เดือนเท่านั้นปี 2023 แท้เดือนธันวาคมทุกอย่างครบหมดรถบ้านแท้มือเดียว เอาราคาไปเลยเงินสดพร้อมของแต่งนะครับ 59,000 บาทเท่านั้น ถามว่าออกรถเท่าไหร่ ออกรถ 10% คันนี้ก็ตรงๆเลย 359 ก็ออก 35,900ใช่ แต่ว่าต้องกระซิบต้องมีพายกระซิบบอกนิดนึง คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งติดมาให้ด้วยนะครับ เหลืออยู่ประมาณไม่รู้กี่เดือน ยังเหลืออยู่หลายเดือนอยู่ แต่ว่าการจะออกรถ กรุงศรีจะต้องบังคับ ปีนี้ใหม่ขนาดนี้ จะต้องบังคับประกันชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดมาคุยกัน แต่ว่าบอกก่อนว่า อันนี้เรท 35,900 ยังไม่รวมประกันชั้นหนึ่ง แต่จะรวมจัดโอนรวมไอ้อย่างอื่นเรียบร้อยหมดแล้วนะ ยังขาดประกันนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะ โอเค รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับ บอกเลยตัวนี้ในตลาดมีน้อยมากนะ มีไม่กี่อัน โอ้มี power outlet อยู่ตรงนี้ด้วยปะเพิ่งเห็น มีไม่กี่อันส่วนรายละเอียดรถก็จะไม่พูดถึงแล้วกันเนาะก็จะมีแบบ มันเป็นสายลุยอะ แล้วแต่คนชอบนะ แต่บอกได้เลยว่าขี่โคตรมัน ใครไปหาดูคลิปนะ คลิปที่มันแบบเอาไปกระโดดกระโดดอะโอ้โหโคตรโหดตัวนี้ บอกเลยอ่ะ โอเค ดูรถสุขสวัสดิ์35 หรือว่าโทร 095 649 5564 เมื่อกี้อะไร รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะ บอกอะไรนะ เอ้า ตายห่าตากล้องบอกยังไม่ได้บอกยอดผ่อนปะโทโอเค ผ่อนอยู่ 9,000 90 XX 4 ปีจบเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอันนี้คือเดท10%ถ้าคุณดาว 20% ก็ จะเขาเรียกอะไร จะสามารถผ่อนได้ถึง 5 ปีเลย แต่เฉพาะ 20%นะ โอเค งั้นคลิปนี้เรียบร้อย ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า